อ่ะเสริมความรู้ครับ
วางแผน ยังไงให้มีเงินใช้ตลอดชีวิต
อ่า
แน่นอนนะครับในเรื่องของแผนเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะฉันจะมีเงิน5ล้านจะมี10ล้านจะมีเท่านี้ล้านถึงจะพออะไรเงี้ยนะ
แล้วอย่างนี้มีเครื่องมือในการช่วยไหมว่าวางแผนยังไง
แน่นอนก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับไปดาวน์โหลดเว็บแอปพลิเคชัน Wealth CONNEX นะแล้วก็ทั้งที่เป็นลูกค้าบัวหลวงหรือยังไม่เป็นก็แล้วแต่นะครับก็เข้ามาที่เมนู
อ่า
Playground ใน Wealth CONNEX เนี่ย
อ่า ครับ
ใน Playground เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของวางแผนเกษียณมั่งนะแล้วก็มีในเรื่องอันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือในเรื่องของ Saving Plan
อ่า
วางแผนการออมนั่นแหละนะก็ว่าจะมีเป้าหมายการลงทุนอยากจะมีเท่านู้นเท่านี้
ครับ
หรือว่าจะออมเท่านี้เท่านี้ด้วยเงินเท่านี้เท่านี้อนาคต ข้างหน้าเนี่ย
อืม
จะมีเท่าไหร่กี่มากน้อยเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูเลยไหม
อ่า อ่ะลองดูกันเลย
นั้นลองไปดาวน์โหลดกันดูนะครับไอ้ตรงนี้มันจะบอกอะไรคุณแพทคือมันจะทำให้เรามีเป้าหมายไง
อ่าจะได้คาดคะเนได้
คาดคะเนได้ว่าเอ้ยอนาคตไปเนี่ยฉันจะมีเท่าไหร่หรือถ้าฉันจะมีเท่านั้นในอนาคตเนี่ยฉันต้องเริ่มยังไง
อืม
อันนี้ก็เป็นเบสิกในการที่เราเรียกได้ว่าการวางแผนทางการเงิน
อ่ะเดี๋ยวลองคร่าวๆคร่าว
คร่าวๆนะครับจริงๆมีหลากหลายนะมีทั้ง investment target นะครับ stock simulation e-book อะไรต่างๆตรงนี้นะ เอาเรื่อง saving plan มี2ฟังก์ชันง่ายๆนะครับให้นักลงทุนได้ลองเอาไปวางเอาไปเล่นกันดูนะครับก็คืออันที่1เนี่ยก็คือ
ๆครับ
เป้าหมายเงินออมนะครับก็กำหนดเงินก้อนและเวลาที่ต้องการจะออมสมมุติคุณแพทย์บอกอยากจะมี100 ล้าน
อ่า
ในอีก เท่าไหร่ปีข้างหน้า ด้วยเงินออมต้องเท่านี้ต่อเดือนเนี่ยหรือเท่าไหร่เนี่ยจะต้องหาผลตอบแทนอะไรยังไงเท่าไหร่นะ
อืมโอเค
อีกอันหนึ่งก็คือออมสม่ำเสมอตอนนี้หลายคนใช้เยอะนะ
อ่าครับ
เรื่องของ DCA ลูกค้าไอกองทุนของผมเนี่ยเปิดมาต้นเดือนปลายเดือนนี่จะเห็นเลยออเดอร์มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นออเดอร์เขาเรียกว่าออเดอร์ตั้งล่วงหน้า
อ่าอ่าอ่า
เขาเรียกว่าเป็นการทำ dollar cost average
อ่าก็คือคนเหล่านี้คือทำตามแผน
ทำตามแผนเนี่ยแหละคือการทำวินัยในการออมนะครับซึ่งตัวนี้จะมาช่วยให้ท่านประเมินว่าถ้าเราออมด้วยเงินออมต่อเดือนเท่านี้ ระยะเวลาเท่านี้และผลตอบแทนคาดหวังสักเท่านี้
อ่า
ในระยะเวลาที่กำหนดตรงนี้สุดท้ายปลายทางแล้ว สินทรัพย์เราที่ออมไว้เนี่ยมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่
อ่า
อันนี้ก็เป็น2หมวดในเรื่องของ saving plan แบบง่ายๆนะครับเอาตัวแรกเลย
อ่ะตัวอย่าง
วางแผนสร้างเงินล้านด้วยการออมแบบสม่ำเสมอโดยใช้
อ่าพอ
ออมสม่ำเสมอตัวเมนูนี้แหละนะครับ
อ่าอันนี้ก็คลิกได้เลยใช่ไหม
คลิกได้เลยนะครับคลิกได้เลยคลิกตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของไอตัว ออมแบบสม่ำเสมอ ตัวนี้เป้าไอตัวนี้เราคือสิ่งที่เรารู้ก็คือว่าเราจะออมเท่าไหร่ต่อเดือน
อันนี้เหมือนโครงการที่เข้ามาเหมือนออมในหุ้นเราใช่ไหม DCA
ถูกต้องถูกต้อง DCA นะ
บางคนก็ออมเดือนละหมื่น20,000 30,000แล้วแต่
แล้วแต่แต่ละคนความกำลังความสามารถแต่ละคนในตอนนี้นะครับก็แต่
อ่า อ่า
เพราะงั้นเนี่ยอย่างตัวอย่างนี่นะฮะนายบัวบาน นะอายุ 22 นะฮะจะออมเดือนละ 7,000 บาทนะครับจะออม 8 ปีจะออมถึงอายุ 30 นะครับแล้วก็จะได้มีเงินออมทั้งหมดเท่าไหร่หากจะได้ผลตอบแทนจากการออม 10% 60% นี่คงต้องไปเทรดหุ้นนะต้องเล่นต้อง
อ่า 10%ก็จะอาจจะเป็น ETF
ETF หุ้นอะไรเงี้ยนะ
อ่าเป็นถ้าบ้านเราอาจจะเป็น TSET 100 อ่าใช่ไหม
BSET 100 อะไรอย่างนี้นะ แต่ต่างประเทศถ้าใครอยากจะกระจายนี่ของชุด BS Top Fund นี่เรามีชุดตัวที่เป็น ETF นะเดี๋ยวจะออก paper ออกไป
อืมอืมอืม
ว่าจะไปประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นแต่ถ้าอยากจะแบบเอาแบบ cover ทั่วเลย เป็น MSCI World ไปเลย
อ่าอ่า
เดี๋ยวมีแต่ว่าโอเค
ก็เดี๋ยวจะมีหลากหลายขึ้น
มีหลากหลายมีหลากหลายนะครับก็ท่านก็ใส่เข้าไปว่าโอเคใส่ไปสัก 7,000 บาทผลตอบแทน 10% จะหย่อนกว่านี้ก็ได้นะแล้วแต่ถ้าบอกว่าจะเป็นตราสารหนี้ก็ 2-3% อะไรก็ว่าไปถ้าแบบเป็นลูกผสมก็ 6% แล้วแต่สิ่งที่เราซื้อ
อ่าอ่า แล้วแต่สิ่งที่คุณซื้อ ใช่ไหมตัวอย่างอย่างนี้ก็คือส่วนใหญ่น่าจะเป็น ETF ขึ้นไป
ถูกต้องนะครับ
ความเสี่ยงระดับหุ้น
ความเสี่ยงระดับหุ้นหุ้นก็คาดหวังประมาณเนี่ย 8-10% อะไรก็ว่าไปนะครับเราใส่เข้าไปก่อนแล้วก็จำนวนปีที่เราใส่นะครับอันนี้เขาบอกว่า22จะออมถึง30ก็คือ8ปีนะครับ
อืมอืมอืม
เอาใส่เข้าไป 7,000 ทุกเดือนทุกเดือนสุดท้ายก็คำนวณมาให้นะครับอายุ30คุณบัวบานก็จะมีเงินออมโดยประมาณนะก็ 1,56,000 บาท
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ถ้าพูดง่ายๆทางภาษาทางการเงินเขาเรียกว่าหา future value
อืมอืม
มูลค่าในอนาคต
แต่นี้คิดให้ดูง่ายๆเลย
คิดให้ง่ายๆใส่ไปง่ายๆ
ไม่ต้องคำนวณเอง
ไม่ต้องคำนวณเองใส่ปั๊บปั๊บปั๊บผลออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับตอนอายุ30อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติบอกว่าเฮ้ยอยากจะมีเงินล้าน
อ่าอ่า อันนี้คลิกไปที่เป้าหมายเงินออม
เป้าหมายเงินออม
สมมติอยากได้ล้านหนึ่งใช่ไหม
อยากจะได้ล้านหนึ่งนะตัวอย่างคุณบัวบานคนเดิมเนี่ยแหละจะอายุตอนนี้22อยากจะมีเงินล้านตอนอายุ
อ่า
30นะโดยคาดหวังผลตอบแทน 10% ต่อปีเนี่ยต้องใส่เดือนละเท่าไหร่
อืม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 
ก็ใส่ไปนะครับเงินเป้าหมาย1ล้าน นะครับเงินออม 10% ผลตอบแทนจากเงินออมเนี่ยก็ 10% ต่อปีนะครับระยะเวลา8ปีนะครับออมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อจะได้เงินล้านเนี่ย ก็ต้องออมเดือนละ 6,624 บาท 55 สตางค์
อ่า
อันนี้ถ้าตามหลักของทางตัว นักการเงินเขาก็จะเรียกว่าจะหา payment
อ่าอ่าอ่า
ว่าจะ payment คือหาต่อเดือนต่อเดือนจ่ายเท่าไหร่ที่จะได้เงินล้านตามนี้
อืมครับ
นะ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับเพื่อให้เรา อันนี้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมีแล้วจะกระโอ้จะโอ้ได้ 10% อะไรอย่างนี้เหรอ 10% ก็เป็นไปได้ถ้าเราลงทุนได้อย่างถูกต้องนะ
อ่าอ่าอ่า
กระจายได้อย่างเหมาะสมลงทุนในระยะยาวเพียงพออันนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เรา มีเป้าหมาย แล้วหาวิธีการที่จะไปสู่เป้าหมายได้อย่างเหมาะสม
โอ้โหใช้ได้มีความรู้มีเครื่องมือให้
เป็นไง มีเครื่องมือให้ก็อยากจะให้ท่านทุกท่านนะครับได้ลองไปใช้ดูดาวน์โหลดกับตัว
ลองใช้ดู
Wealth Connect นะครับของหลักทรัพย์บัวหลวงเรา
ครับ
ไอเมนู Playground เนี่ยไม่ต้องเป็นลูกค้าก็สามารถเข้าได้
ก็ใช้ได้
ใช้ได้แต่ถ้าเป็นลูกค้าแล้วนะครับเมนูอื่นนี่เขาเรียกว่าเปลือเปเต๋อเลย
อ่า อ่าอ่า
จ่ายปันได้ปันผลมาทั้งหุ้นทั้งหุ้นกู้อะไรเนี่ย
อืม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 
ส่งข่าวส่งความมาให้เราเห็นหมดนะหรือหุ้นที่อยู่ในพอร์ตเราตัวนู้นสัญญาณดีอะไรโอ้ยแจ้งเตือนให้ท่าน ครบแหละพูดง่าย broker marketing บนมือถือ
อืมครับ
นะ ครับอ่ะก็ช่วงเสริมความรู้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้ก็ได้เรื่องได้ราวนะครับกับรายการคิดแบบภาววิทย์นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ทุกวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเราและค้นหาคำว่า บัวหลวงเซกที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ